มีส่วนลดให้ลูกค้านะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ
โอ้โหลดเยอะนะ
จากราคาปกติ สามหมื่นสามพัน นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับแล้ว
สวัสดีครับ พบกับ iCareUPhone ที วี อีกครั้งนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่โรบินสันลาดกระบังนะครับ ซึ่งอยู่ใน Oppo Brand Shop นั่นเองครับ ตัว Oppo เนี่ยนะฮะก็เพิ่งเปิดตัว Oppo Find X สอง นะครับผม ซึ่งเป็นตัวซีรีส์เรือธงของเขานะครับผม ซึ่งตัวเอ่อ Oppo Find เนี่ยจะเป็นตัวซีรีส์ที่รวบรวมเทคโนโลยีสุดๆนะฮะของเขาเนี่ยไว้ในตัวนี้เลยนะครับผม ซึ่ง Oppo Find X สอง เนี่ยนะครับก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับรวมอยู่ในนี้เลยไม่ว่าจะเป็นหน้าจอนะฮะความถี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับผม หรือแม้ว่าจะเป็น ซี พี ยู นะฮะก็เป็นรุ่นล่าสุดเลยก็คือตัว Snapdragon แปดหกห้า นะครับผม ซึ่งรองรับ ห้าจี ด้วยนะครับผม แล้วก็เร็วสูงสุดณตอนนี้เลยนะครับผม แรมนะฮะก็ให้มาอยู่ที่ สิบสอง กิกะไบต์เลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วโอ้โหแรมเยอะมากนะ สบายๆใช้ลื่นๆเลย เพราะว่าขนาดโน้ตบุ๊กทั่วไปยังให้แค่ แปด จิกเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวที่ชาร์จนะครับผม ระบบการชาร์จเนี่ยจะเป็น SuperVOOC สองจุดศูนย์ นะฮะ ซึ่งชาร์จเร็วอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์เลยนะครับ เห็นเขาเคลมมาว่าชาร์จเนี่ยเต็ม ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยภายใน สามสิบ กว่านาทีเท่านั้นเองนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าตัว Oppo Find X สอง เนี่ยจะมีดีมีเด่นอะไรบ้าง แล้วก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆอะไรบ้างนะครับในช็อปเลยครับผม ตัวซีรีส์ Find X สอง เนี่ยนะครับผมมีจุดเด่นแล้วก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆอะไรบ้างครับตรงนี้
ก็ถ้าเป็นตอนไฟสองนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ รูปร่างนะครับ จะให้มาเป็นแบบ สาม ดี นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แล้วก็ถ้าสีน้ำเงินเนี่ยครับ มันจะเป็นเอ่อเป็นกระจกนะครับ ด้านหลัง แต่ถ้าเป็นสีดำเนี่ยจะเป็นเซรามิกนะครับ หน้าจอก็โค้งนะครับ ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วครับ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้นะครับ จะให้มาเป็น Snapdragon แปดหกห้า นะครับ ซึ่งการทำงานเนี่ยของตัว ซี พี ยู นะครับ จะเร็วกว่าตัวเก่าอย่างไฟรุ่นเก่าจะเป็น แปดห้าห้า
อืม
การทำงานจะเร็วกว่าถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในตัว ซี พี ยู จะมีตัว ห้าจี มาด้วยนะครับ ช่วย support ในเรื่องของ ห้าจี นะครับรองรับห้าจีทั้งตัว
อ๋อตัวนี้เห็นว่าใส่ซิมได้สองอันรองรับ ห้าจี สองตัวเลย
ทั้งรองรับทั้งเอ่อ ห้าจี ทั้งสองซิมเลยครับ ทั้งตัว Find เอ็กซ์
อ๋อ
สอง แล้วก็ เอ็กซ์ สอง Pro เนี่ยก็เราก็รองรับทั้งสองซิม ซิมหนึ่งซิมสองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแรมนะครับ ตัวนี้ให้มาที่แรม สิบสอง นะครับ
อืม
ตัวชนิดของแรมเนี่ยจะเป็น แอล ดี ดี อาร์ ไฟว์ นะครับ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นเก่าจะเป็น
โอ้ตัวใหม่
แอล ดี ดี อาร์ โฟร์ ครับ ซึ่งการทำงานเนี่ย แอล ดี ดี อาร์ ไฟว์ เนี่ยจะทำงานได้เร็วกว่า หนึ่งจุดห้า เท่านะครับครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ SuperVOOC Charge นะครับ เป็น สองจุดศูนย์ เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ กระแสไฟนะครับ แรงดันต่ำ หกสิบห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ เอ่อ ชาร์จเต็มนะครับ ภายใน สามสิบ นาทีนะครับ มีมาให้ทั้ง Find เอ็กซ์ สอง แล้วก็ Find เอ็กซ์ สอง Pro เลยนะครับ ตัว Find X สอง นะครับ ตัวนี้ให้ refresh rate มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ จะเป็นการแล้วก็ตัวนี้นะครับ การตอบสนองการสัมผัสนะครับ เร็วสูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ ยกตัวอย่างนะครับนี่เวลาเราเล่นเกม ถ้าตัว refresh rate นะครับสูงนะครับ ภาพก็ยิ่งลื่นนะครับ แล้วก็เวลาเล่นเกมเนี่ย การสัมผัสที่ดียิ่งขึ้นก็ยิ่งดีครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะครับ ตัวนี้ให้การเอ่อ support สีนะครับอยู่ที่ สิบ บิตนะครับ เป็นการแสดงนะครับสีได้มากกว่า หนึ่งพัน ล้านสีนะครับ ยกตัวอย่างอันนี้จะเป็น แปด บิตนะครับ สังเกตดูตรงมุมนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะเป็นน้ำมันนะครับ แต่ถ้าอันนี้ครับ เราจะเห็นเป็นชั้นชั้นมากขึ้น Find X สอง นะครับ ตัวนี้ให้หน้าจอมาที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น Quad เอช ดี Plus นะครับ เป็นความละเอียดแบบ สาม เค นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับหน้าจอนะครับเป็น Gorilla Glass หก ทั้งหน้าและหลังนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอเต็มเลยนะครับ แล้วก็ตัวมุมเนี่ยโค้งด้วย แล้วตัวจอเนี่ยครับตัวนี้ก็ยังรองรับนะครับเอ่อ Ultra Vision Engine นะครับ ซึ่งชิปตัวเนี้ยครับปกติแล้วเนี่ยเราจะใส่ไว้แค่ในทีวีที่ว่ามีความละเอียด โฟร์ เค เท่านั้น แต่ตอนนี้ครับ Oppo นะครับเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องแรกนะครับที่นำชิปตัวนี้มาใส่ มันจะช่วยนะครับในการรองรับก็คือ อย่างเช่นเวลาเราดูวิดีโอที่ความละเอียดไม่ได้เยอะมาก หรือว่าเราดูไลฟ์สดพวกนี้ครับมันจะช่วยให้ตัววิดีโอหรือว่าไลฟ์สดเหล่านั้นนะครับมีความสมจริงมากยิ่งขึ้น
อืม
และระบบเสียงของตัว Find X สอง นะครับ ตัวนี้ให้มาที่เป็นเอ่อ Dolby Atmos นะครับ เป็นระบบเสียงเหมือนในโรงภาพยนตร์เลยนะครับ เป็นตัวลำโพงเนี่ยเป็น Dual Studio นะครับ
Why are you hiding out in my garage? They're coming for me! If they steal my power, they could conquer the universe. You have to help me. No, I don't. Please, it's life or death.
ในส่วนของ Find X สอง แล้วก็ Find X สอง Pro นะครับ ตัวนี้ให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นเลนส์หลักนะครับอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก นะครับ ส่วนถ้าเป็นเอ่อ Find X สอง Pro นะครับ จะเป็นเอ่อเลนส์ Sony นะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดเก้า นะครับ ซึ่งตัวนั้นมันจะมี multi focus นะครับ สามารถโฟกัสได้รอบทิศทางนะครับ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์ครับที่มีขนาดใหญ่ หนึ่งต่อหนึ่งส่วนสี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของเลนส์ Ultra Lens Wide นะครับ ถ้าเป็น Find X สอง ธรรมดานะครับ จะให้ความละเอียดมาที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้สามารถถ่ายมุมกว้างได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ แล้วก็ยังสามารถนอกจากถ่ายรูปแล้วยังสามารถทำเป็นวิดีโอด้วย แต่ถ้าเป็น Find X สอง Pro นะครับ ตัวนี้เราจะให้ความละเอียดที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาแล้วก็ทำวิดีโอได้เหมือนกัน แต่ความละเอียดเนี่ยตัวนั้นจะสูงสุดกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของ Ultra Lens Wide นะครับ ลูกค้าเนี่ยยังสามารถถ่ายเลนส์ macro ในตัวเลนส์ wide ได้เลยนะครับ ถ่ายมุมมุมใกล้นะครับ ตัวระยะเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเอ่อ สามถึงห้า เซนเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของเลนส์ซูมนะครับ ตัวเลนส์ซูมเนี่ย Find X สอง ธรรมดาให้มาที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ เท่ากับตัว Find X สอง Pro เลย แต่ว่าตัว Find X สอง ธรรมดาจะเป็น telephoto นะครับ ซึ่งตัวเอ่อ Find X สอง Pro เนี่ยจะเป็น periscope ซึ่ง Periscope ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใหม่กว่านะครับ แล้วก็สามารถซูมได้เยอะกว่า ถ้า Find X สอง ธรรมดานะครับ ลูกค้าสามารถซูมแบบ digital zoom นะครับได้ถึง ยี่สิบ เท่า แล้วก็ซูมแบบไม่เสียรายละเอียดเป็นแบบไฮบริดนะครับได้ถึง ห้า เท่า แต่ถ้าเป็น Find X สอง Pro นะครับ ลูกค้าสามารถซูมได้ถึง หกสิบ เท่านะครับ เป็น digital zoom แล้วก็เป็น
อืมหกสิบเท่าเลย
hybrid zoom นะครับ แบบไม่เสียรายละเอียดได้ถึง สิบ เท่าครับ
อืม
ตัวกล้องหน้าของตัว Find X สอง แล้วก็ X สอง Pro นะครับ ตัวนี้ให้ความละเอียดมาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ยังรองรับการถ่ายภาพนะครับแบบ เอช ดี อาร์ นะครับ ตัวนี้ เอช ดี อาร์ นะครับจะช่วยในเรื่องของสีนะครับ ให้ภาพนะครับดูสดยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาเปลี่ยนกล้องนะครับ ตัวกล้องเนี่ยจะมีไฟขึ้นที่ด้านหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Find X สอง นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Soloop นะครับ ตัวนี้เราสามารถนะครับเพิ่มรูปรูปภาพนะครับ หรือว่าวิดีโอนะครับ ลงไปในแอป แล้วก็ตัดแต่งนะครับ ใส่ฟิลเตอร์ ใส่นะครับตัวซับไตเติลนะครับ music ได้เลยอัตโนมัตินะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปโหลดเพิ่มเติมจากในแอป ไม่มีเสียค่าโฆษณาด้วยนะครับ ตัว Find X สอง นะครับ มาพร้อมกับ Color โอ เอส เจ็ด นะครับ ซึ่งอยู่ในระบบปฏิบัติการ Android สิบ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีโหมดนะครับ เพิ่มเติมเข้ามานะครับ App Lock Private Save นะครับ มีกรณีเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ สามารถย้ายข้อมูลจาก iPhone มา Android ได้นะครับ แล้วก็มีตัว Cloud Mode ซึ่งตัวนี้เรามีพื้นที่เก็บข้อมูลให้ลูกค้าใช้ฟรีถึง ห้า กิกะไบต์ครับ ตัวกล้องหลังนะครับของ Find X สอง นะครับ อันนี้จะเป็นในเรื่องของการโฟกัสนะครับ โฟกัสที่รวดเร็วนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของเลนส์ซูมนะครับ ตัวนี้สามารถซูมแบบไฮบริดนะครับ ซูมไม่เสียรายละเอียดได้ถึง ห้า เท่านะครับ แล้วก็ซูมแบบดิจิตอลนะครับได้ถึง ยี่สิบ เท่าเลย นอกจากเลนส์ซูมแล้วนะครับ ตัวนี้ยังมีในเรื่องของ Ultra Lens Wide นะครับ ที่สามารถถ่ายมุมกว้างได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ตัวนี้สีสันนะครับที่เราเห็นก็ยังดูโดดเด่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวภาพนะครับก็จะไม่โค้งงอด้วย ส่วนของตัวกล้องนะครับ ก็ยังมีเรื่องของ เอช ดี อาร์ เอ ไอ นะครับ แล้วก็ยังมีการปรับแต่งฟิลเตอร์ในกล้องให้อัตโนมัติเลยนะครับ ในส่วนของวิดีโอนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถซูมได้ถึงนะครับ สิบ เท่านะครับ แล้วก็ตัววิดีโอนี้ครับ เรายังสามารถนะครับ ใช้ในโหมดของตัว Auto Steady นะครับ ตัวกันสั่น นอกจากนี้นะครับ ตัวกล้องเนี่ยครับ ปกติแล้วนอกจากเราจะถ่ายรูปเป็นหน้าชัดหลังเบลอแล้วยังสามารถถ่ายวิดีโอเป็นหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วยนะครับ
โหหน้าชัดหลังเบลอได้เลยนะฮะวิดีโอ
ได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังครับ
โอ้โห ฟังก์ชันแล้วก็สเปคต่างๆเนี่ยค่อนข้างจัดเต็มเลยนะฮะสำหรับ Oppo Find X สอง Series นะฮะแล้วมันมีสีอะไรราคายังไงโปรโมชั่นยังไงบ้างครับเนี่ย
ในส่วนของ Find X สอง นะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีทั้งหมด สอง สีนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็สี Ocean นะครับ จะเป็นสีน้ำเงินออกเอ่อฟ้าๆนะครับ ตัวราคานะครับจะอยู่ที่ สามหม มื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ กดเอ่อตัวนี้นะครับเราตอนนี้อยู่ในช่วง Pre-order นะครับ จองได้ถึงวันที่ หก ถึงวันที่ สิบเก้า นะครับ รับเครื่องได้ถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้โปรโมชั่นนะครับ แล้วแต่ทางหน้าร้านนะครับ แต่ถ้าของแบรนด์ช็อปของเรานะครับ จะมีกรณีเปิดเบอร์ใหม่รายเดือนของ True Move นะครับ มีส่วนลดให้ลูกค้านะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ
โอ้โหลดเยอะนะ
จากราคาปกติ สามหมื่นสามพัน นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ รายเดือนเนี่ย ก็จะมีในส่วนพิเศษของรายเดือนให้นะครับ โทรฟรี เจ็ดร้อยห้าสิบ นาที เน็ตเป็น Unlimited สี่จี ครับ
อืม
ของแถมนะครับ ถ้าลูกค้า Pre-order นะครับ ลูกค้าจะได้หูฟัง Echo ฟรีนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นหูฟัง wireless นะครับ ตัวนี้ปกติราคาที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็จะมีบัตร วี พี Card นะครับ ซึ่งตัวนี้จะประกันหน้าจอแตกให้ลูกค้า หนึ่ง ปีนะครับ
หนึ่งปี
หนึ่ง ปี ภายใน หนึ่ง ปีประกันได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็จะมีประกันเปลี่ยนเครื่องใหม่ภายใน หนึ่ง ปีถ้าเครื่องมีปัญหาครับ เราเปลี่ยนเครื่องยกกล่องให้เลย
ก็คือมีปัญหาปุ๊บเปลี่ยนได้เครื่องใหม่เลย
ใช่ ใช้งานอยู่ลำโพงไม่ดังอะไรครับ
โอ้
เข้าสู่มีปัญหาที่ฮาร์ดแวร์เปลี่ยนเครื่องใหม่ได้เลยครับ
นี่คือ วี ไอ พี card
วี พี Card ครับ
วี ไอ พี card นี่ซื้อได้ไหม
ซื้อไม่ได้ครับ ต้องเป็นของเราจองเฉพาะเป็นรุ่นของตัว Pre-order เป็นตัว
อ๋อเฉพาะ
flagship เท่านั้น
ตอนนี้เท่านั้นเลย
ตอนนี้เท่านั้นครับ
โอเคครับ
แล้วก็ยังมีตัวเอ่อ car charge ที่เป็น SuperVOOC ครับ ซึ่งตัวนี้มันรองรับเป็น
อืม
SuperVOOC นะครับ ชาร์จเต็มภายใน สามสิบ นาที เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้เราของแถมอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็น car charge นะครับ ตัวนี้เวลาลูกค้าไปต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็คือ
กรณีที่ว่าเราไม่มีที่ชาร์จเนี่ย ใช้ตัวนี้ชาร์จได้ครับ ภายใน สามสิบ นาทีก็เต็มเช่นกันภายในรถ
โหก็คือชาร์จในรถก็เต็มเร็วเช่นกัน
ใช่ครับ ส่วนของแถมอื่นๆนะครับ ถ้าอย่างเช่นแบรนด์ช็อปของเรานะครับ ก็จะมีกระเป๋าล้อลากให้นะครับ มีขาตั้งกล้อง portrait นะครับให้นะครับ แต่ของแถมแต่ละเออสาขาเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน แต่ละหน้าร้านไม่เหมือนกันนะก็ลูกค้าก็ติดตามทางเว็บไซต์ได้แล้วกัน
แล้วถ้าก็เป็นไอตัว Find X2 Pro ล่ะฮะ
ถ้า Find X2 Pro ใช่ไหมครับ ตอนนี้ราคานะครับจะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้นะครับเราถ้ากรณีเราเปิดเบอร์ใหม่รายเดือนนะครับ ก็จะมีเอ่อ ส่วนลดให้ลูกค้านะครับ เก้าพัน บาทนะครับ
อืม
รายเดือนเนี่ยเท่ากันเลยนะครับเบ็ดเสร็จเท่ากันจ่าย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เน็ตโทรได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ นาที เน็ตเป็น Unlimited สี่จี นะครับ ส่วนถ้าเอ่อ Find X สอง Pro เนี่ยสีที่มีนะครับ เราจะมีแค่ดำนะครับ แล้วก็สีส้มนะครับ
อ๋อก็คือสองสี
สองสีเท่านั้นครับ
นะฮะ
แต่ว่าสีส้มเนี่ยตอนนี้ยังไม่เข้าไทย
อ๋อแต่จะมีนำมาจำหน่ายในอนาคต
ก็รอก่อน จะมีมีมาครับ มีมา มีมาอยู่ในช่วงจองเนี่ยแหละครับ
โอเคครับ
อาจจะจะให้จองช่วงด้านหลังๆหน่อย
อ๋อเขาเรียกว่าเป็นเครื่องที่น่าสนใจนะฮะผมว่าแล้วแหละแบบมันมีสเปคต่างๆเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยยังไงก็ขอบคุณนะฮะที่วันนี้ให้ความกระจ่างกับเรานะครับผมแล้วยังไงถ้าใครสนใจนะฮะก็มาดูได้ที่ Oppo Brand Shop นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ตัวโรบินสันลาดกระบังนะครับก็มีพนักงานที่ค่อนข้างที่จะให้รายละเอียดได้ครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับผมยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ